สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีเช้าที่สดใสนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้คิดพ้อครับพี่น้องว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านใหม่จารย์หรอยที่กำลังสร้างบ้านอยู่นะครับ พ่อใหญ่แก้วกับพ่อใหญ่เอ็ดนะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนนะครับ ว่าสิพาไปเบิ่งแต่หลายมื้อแล้วพี่น้องนะครับ ถ้าเพิ่นฉาบเพิ่นหยังกำลังสิได้ที่ กำลังสิแล้วล่ะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่าเพื่อนบ้านนี่ ข้างเฮือนจารย์หรอยนี่นะครับ เฮือนหลังบักใหญ่เลยครับ เฮือนเพิ่นละครับ ลงทุนหลายหลายแสนเป็นล้านพุ้นละนะครับ เฮือนหลังละเป็นล้านพุ้นละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เนี่ยแนมไปก็เห็นนะครับ เพื่อนบ้านใหม่จารย์หรอยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเฮือนใหม่งบประมาณเกือบเป็นล้าน เอ้า บ่แม่นเกือบละ ล้านพุ้นละนะครับ ว่าสิหลังงามส่ำใด หลังใหญ่ส่ำใด แต่ว่าก็บ่ทันแล้วดีสมบูรณ์นะครับพี่น้อง แนมไปยังเห็นอยู่พุ้น เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนนะครับ แวะเบิ่งหนองปลาจักครู่ก่อน แวะเบิ่งหนองปลาดุกจักหน่อยก่อนพี่น้อง นะครับ กำลังจุบจิบจุบจิบนะครับ อ้าว แดดออกแล้ว ไปเยี่ยมยามเพื่อนบ้าน บ้านหลังใหม่ หลังใหญ่นะครับพี่น้องครับ ปู้นนะ มื้อนี้เป็นสีแดดๆ นะครับ มื้อวานนี่ครึ้มๆ ฝนตกจักหน่อย มื้อนี้เป็นสีแดดๆ มื้อนี้ก็เลยว่าลองเบิ่งกันนะ กับข้าวกับน้ำเป็นตาได้ขายอีดีบ่มื้อนี้นะครับ มื้อวานนี่ก็เบิดอยู่พี่น้องนะครับ สำหรับกับข้าวกับน้ำ ขายกับข้าวถุงยามมื้อแลงนะครับ ใส่น้องบูบูนะครับ น้องบูบูแก่เลาะขายยามมื้อแลงนะครับ ประกาศฮัลโหลฮัลโหลไปนำทางนะครับ ป้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ นี่บ้านหลังนี่นะครับ งบประมาณเป็นล้านนะครับ เบิดหลายแสนละสิพอล้านแล้วละว่า แต่ว่าก็ล้าน ล้านก็สิบ่อยู่ดอกพี่น้องนะครับ บ้านหลังใหญ่นะครับ เพื่อนบ้านจารย์หรอยหลังใหม่นะครับ เนี่ย หลังใหญ่เลย ไปเบิ่งกันพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องมาฮอดหน้าบ้านแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ย่างจากบ้านจารย์หรอยมาก็บ่ไกลนะครับ นั่นครับ บ้านจารย์หรอยแนมไปก็เห็นนะครับ วิดต้นไม้ไปก็แม่นนะครับ มาเบิ่งเบื้องต้นครับ กำแพงครับ นี่ กำแพงหน้าบ้าน ตอนนี้ก็บ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ กำแพงหน้าบ้านก็ก่อไว้ พอได้กันงัวกัน อันนี้เข้าบ้านเพิ่นว่านะครับ นี่เพิ่นมีงัวพร้อม โอ้ งัวงามตัวเนี่ย งัวงาม งัวงาม มีงัวพร้อมพี่น้องครับ นี่ครับบ้านเพิ่นนะครับ หลักล้านนี่บ่อยู่พี่น้องครับ บ้านหลังนี่บ่อยู่แท้ละหลักล้าน ต้องถามพ่อใหญ่แก้วจังสิแม่น พ่อใหญ่แก้วแล้วจังสิฮู้ นี่นะครับ เบิ่งข้างฮั้วข้างสวนเพิ่นก็ดี ข้างฮั้วข้างสวนก็ปลูกต้นไม้คือจารย์หรอยนะครับ นะครับ ติดกันกับเฮือนจารย์หรอยแล้วพี่น้อง เพิ่นดึงไฟมาแต่เฮือนจารย์หรอยมาใส่ไฟอยู่นี่พร้อมนะครับ ยามเพิ่นอยากเจียอยากหยังเพิ่นก็เจียนเงียนอยู่นี่เลย เฮ้ย พ่อใหญ่แก้วทำกับใครเนี่ย เฮ็ดงานกับไผเนาะมื้อนี้เนาะ
เฮ็ดงานกับ
โอ้ยงานพ่อใหญ่เจ้ยตัวไหนพ่อใหญ่แก้วเนี่ย มื้อนี้เฮ็ดหยังมาเนี่ย
ฉาบปูน
ฉาบปูนตัวนี้ข้างนอกนี่เนาะ โอ้ย
ปูนผู้หนึ่งกรรมกรผู้หนึ่ง
ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ประมาณ
ประมาณ
70ฮอดบ่
70
70% เนาะ
ให้อีก30ก็แล้วแล้ว
ล้านหนึ่งอยู่บ่เฮือนหลังนี้บ่อยู่ดอกเนาะล้านหนึ่งเนาะ
ผู้ดี
พอดีเลยบ่
ผู้ดีงาม
ป๊าดโธ่พอดีงาม อาจสิมี
เอาก็ใส่ลูก
อาจสิมีเลยอยู่นิดๆเนาะ อาจสิมีเลยล้านอยู่นิดๆว่าซั่นพ่อใหญ่แก้วแล้วว่า โอ้ พูนน่ะปูน
ได้อยู่
ล้านห้าเลยติ
ได้อยู่
ล้านห้าได้อยู่ ป๊าด
เบิด
รวมทั้งเบิดเลยล้านห้าเนี่ย ได้อยู่เลยพร้อมอยู่เลยเนาะ ฟืนไฟตีฟ้าตีหยังจังซี่เนาะ โอ้ยหลังบักใหญ่พี่น้องครับบ่แม่นของข่อยได้เนี่ยเด้อล้านห้าพร้อมอยู่ว่าซั่น พ่อใหญ่แก้วเราว่าพ่อใหญ่แก้วเราเป็นคน มาเหมาเฮ็ดเฮือนหลังนี้ เป็นสร้างใหญ่เลยวันต่อไป สามคนติเฮ็ดอยู่เนี่ยพ่อใหญ่แอดอีกผู้หนึงเนาะ
โอ้ยจะไปย่างก่อนที่เขาตาย
สร้างมาครบสามแล้วเนาะบัดนี้เนาะ สร้างแก้วสร้างแอด สร้างเจ้ย โอ้
เมาเฮ็ด
สร้างเจ้ยนี่ผสมปูนอย่างเดียว <laughs> ปูนสร้างแอดมาแล้วนั่งกดตัวอยู่เทิงพุ่นพี่น้อง
กรรมกร
กรรมกรกับสร้างกันเดียวกันนั่นตัว เอื้อนคนละตำแหน่งบ่ โอ้ย พ่อใหญ่แก้วว่าเฮือนหลังนี่ล้านห้าพร้อมอยู่ว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยวสิพาเขาเบิ่งภายในอยู่ ตอนนี้เบิ่งฉาบปูนก่อน เฮ้อ น้ำใดบ่ โอ้น้ำประปา โอ้ยมันไฟดับติน้ำบ่ไหล อันนี้คือบ่ทันฉาบบ่พ่อใหญ่แก้วแนวนี่ โปะไว้ซะก่อนเนาะบัดนี้จะไล่สาบมาคนแม่นบ่
โอ้ไว้แต่ก่อนบ่ทันได้
บัดนี้จะไล่สาบเอา ครับผม
ให้มันแห้งก่อน
โอ้ย
บ่ได้
สามสร้างกำลังยาวกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งขออนุญาตไปเบิ่งภายในก่อนจะเข้า ปวดล่ะ เบิ่งดูมีจักห้อง มีจักห้องทั้งเบิดบ่แยดเนี่ย ทั้งเบิดนะ บ่ได้นับบ่เบิดนะผมนับเบิ่งกันนะ อันนี้ก็ห้องเนาะนี่เนาะ โอ้ย หลังบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ห้องหนึงนะครับ หนึ่งสองหน้าต่าง ทั้งนี้บัดนี้ ห้องที่สอง ห้องที่สองก็มีหน้าต่างหนึ่งนะครับเนี่ย แสดงว่ามันสิติดแอร์ได้ครับพี่น้องนะเฮ็ดมิดชิดจังสิต้องติดแอร์แล้วครับ คันบ่ติดแอร์นี่โหเอา ฮ้อนเอาเลย ห้องที่สองนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นห้องโถงอีกห้องหนึงบ่หรือห้องครัวบ่ทั้งนี้ น่าจะเป็นครัวครับพี่น้องครับนี่ ห้องที่สามนี่นะครับ นี่ นะครับอาจจะเป็นห้องครัวห้อง ไว้ของแน่จังซี่นะครับนี่มีหน้าต่างพร้อม สามล็อกสามห้องแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องที่สาม อันนี้ประตูข้างหลังนะครับเนี่ย ประตูข้างหลังเบิ่งสวนเพิ่นข้างหลังบัดนี้โอ้ยพุ่นนะพี่น้อง มีสวนบักฮุง นะครับ บักฮุงเพิ่นก็เป็นแต่ต่ำแต่หน่วยมีแต่หน่วยใหญ่เนาะ นะครับบักม่วงบักหยังมีเบิดนะครับทั้งหลังบ้านเพิ่น นะครับหลังบ้านก็สิเพิ่นว่าสิเจาะน้ำบาดาลใส่เองนะครับนี่ มาทางนี้ครับพี่น้องบัดนี้ ว่างันสามห้องแล้วทั้งนี้สิเป็น โอ้ตัวนี้ห้องน้ำ สองห้องน้ำครับพี่น้องครับห้องน้ำสองห้องนะครับห้องนี้นะครับ ห้องน้ำสองห้อง แล้วก็สิมีห้องน้อยอีกห้องหนึงอยู่นี่นะครับ ห้องนี่เป็นสี่ห้อง นี่นะครับ มีสี่ห้องพี่น้อง แล้วก็ห้องโถงใหญ่ ทั้งเบิดสี่ห้อง แล้วก็ห้องโถงใหญ่พร้อม ห้องโถงใหญ่นี่คือเอาไว้ นั่งเล่น เอาไว้รับแขก โอ้ย มันก็สมพอลานอยู่เด้อมันใหญ่พะโล นะครับ ขนาดพอท่านได้ตีฝ้าได้นี่ ล้านกว่าในบ่อยู่ว่าสั่นพ่อใหญ่แก้วแล้วว่าโอ้ตัวนี้ฉาบแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้ตัวนี้ฉาบแล้วครับพี่น้องครับนี่ ครับ
ไม่แล้วแล้ว
ฉาบแล้วเฮ็ดจังไดขัดมันบ่บัดนี้
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วยังน้อยนึง
ขัดมันพร้อมบ่โอ้ตัวนี้บ่ทันแล้วเนาะมุมนี้เนาะ
ยังนิดเดียว
ฉาบแล้วขัดมันทาสีบัดนี้
เราบ่ทันไปเฮ็ด
ทาสีหรือใส่กระเบื้องเอา ทาสีเอาเลยเนาะโอ้ตามคำสั่งอีหลีว่านายสร้างนี่ว่า ทาสีด้วยว่าซั่นว่า โน่นแผนกผสมปูน แผนกผสมปูนเอิ้นกรรมกรติ <laughs> อันเฮ็ดอยู่นี่บ่แม่นกรรมกรติเฮ็ดอยู่นี่โอ้ยยกระดับโพด เป็นนายสร้างติ เออนายสร้างนี่เนาะบ่เอิ้นกรรมกร
กรรมกรกับกรรมกร
โอ้น้อยๆเลยเอิ้นกรรมกร อันผู้สาปูนอยู่นี่บ่แม่นกรรมกรมันเถอะโอ้ มียศถาบรรดาศักดิ์บ่ <laughs> สาปูนอยู่นี่บ่ได้เอิ้นกรรมกรครับพี่น้องเอิ้นนายสร้างว่าซั่น นี่มันสมศักดิ์ศรีได้แม่ว่าซั่นพ่อใหญ่แก้วว่า <laughs> กรรมกร ต้องให้ใส่สำหรับคนสาบอันถืออันผสมปูนว่าติ เอาว่ากันไปเพื่อความสบายใจ <laughs> อันนี้ตีใส่ให้มันยึดปูนบ่พ่อใหญ่แอดนี่ อันนี้คือตะข่ายลวด อ๋อให้ปูนมันอยู่เสาวันเถอะ
เขามันมั่นนะ
อ๋อ
เขามันมั่นเลยเอาตะข่ายไปใส่มันจับ
นี่ครับเคล็ดลับเพิ่น เอาตะข่ายเหล็กตะข่ายลวดเหล็กมาใส่ เพื่อยามเฮาฉาบปูนมันจังสิเกาะแน่นว่าซั่น โอ้ นี่นะครับอยู่ข้างบ้านจารย์หรอยเลยพี่น้องครับเพื่อนบ้านใหม่ บ้านหลังละล้านกว่า บ้านจารย์หรอยเตี้ย หลังละแสนกว่า <laughs> มาลืนกันหลายเด้อซะเด้อ หาผู้เพิ่นมีผู้เพิ่นห่างเพิ่นมีก็จัดไปแต่ละทีมงานสร้างเฮากันลุยกันต่อไป นะครับ ผู้เพิ่นมีเงินมีค้ำเพิ่นก็เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยนะครับ ปรารถนาคนเฮาบ่ซ้ำกันนี่ล่ะเพิ่นว่า บุญนี่บ่มีไผปังแจกมันบ่แตกออกได้คือจังไม้ผ่ากลางเพิ่นว่า คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเพิ่นนั่นผู้บ่กินว่าซั่นพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะครับ ของแท้แน่นอนนะครับมันสิเป็นหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องเกิดเป็นคนนะครับ เกิดเป็นคนต้องรักสามัคคีกันในหมู่บ้านนะครับถูกต้องที่สุดแล้วพี่น้องเนาะ คือจังเพิ่นว่าหยังก็ พระเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มเป็นพญา อย่าสลืมเศร้าหน้าผู้ขี่ควายค้อนกาเพิ่นว่านี่ล่ะของแท้แน่นอนแต่ว่าตัวนี้ก็ เพื่อสิได้เพิ่นก็หามาหลายปีแล้วพี่น้อง นะครับผู้ลางคนก็หาเงินมาเฮ็ดเฮือน หาเงินซื้อรถหาเงินสร้างครอบครัว นี่คือแน่นอนของแท้นะครับนี่คือ ปัญหาเงินมาสร้างเฮือน มาเฮ็ดเฮือน ตั้งใจปรารถนาเพิ่นก็เฮ็ดมานี่แต่โดนละละตั้งแต่20 ปีแล้วว่าแต่สิได้เฮือนหลังนึง นะครับเฮ็ดงานมา
แต่งงานใหม่พุ่น
เนาะ
เดี๋ยวนี้ได้ลูก3 คนแหละ
พูนเพิ่นได้ลูก3 คนแล้วว่าซั่นตั้งแต่20 กว่าปีก่อนนะครับพี่น้องว่าแต่ได้เฮือน เอานี่แหละความอัน ยังก็ความฝันของคนฝันแล้วก็สำเร็จก็มีบางคนฝันแล้วบ่สำเร็จก็มีสู้กันต่อไปแต่ละพี่น้องช่วงโควิดจังซี่แห้งโอ้ยอันตราย นะครับหางานหาเงินก็ยากช่วงนี้ครับเอาสู้ได้พี่น้องสู้สู้ พาพี่น้องมาเบิ่ง เฮือน เพื่อนบ้านจารย์หรอยนะครับหลังข้างๆกันนี่แหละพี่น้องนะครับสะอ่อนน้ำเพื่อนก็เลยย่างมาเบิ่งละถ่ายคลิปให้สู้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้องครับอ้าวอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับไปแล้วไปแล้ว